เมื่อฉันใส่ชุดผิดตอนไปมหาลัย เอ้ย กี่โมงแล้วนะ บิดขี้เกียจก่อนนะ เออ นี่7 โมงครึ่งเอง อาบน้ำก่อนก็ได้เว้ย
เดี๋ยวเลิกเล่นแล้วเอาโทรศัพท์
เสร็จแล้วโว้ย
เรื่องเนี้ย
เฮ้ยเว้ย แต่งตัวดีกว่า แต่งตัวไหนเนี่ย เฮ้ย ชุดของมหาลัยก็ไม่มีด้วย งั้นใส่ชุดมัธยมเลยดีกว่า เฮ้ย เออ ยังไง ไปมหาลัยสายไหมเนี่ย โอ้ย ไปดีกว่า โอ้ย รอไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ย ไปสายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวแอบฟังสิ อันนี้สิ อาจารย์จะให้อ่านแค่สามสไลด์นะ สไลด์ละห้าหน้า เฮ้ย เอาสิดิ เอาแอบไปดูกันดีกว่า ขออนุญาตเข้าห้องค่ะครู นิสิต เธอใส่ชุดมัธยมมาใช่ไหม แต่งตัวผิดระเบียบนะ ฮะ ใช่ค่ะ ชุดมัธยมจริงด้วย แล้วชุดมหาลัยไปไหนนิสิต มาตรงนี้ มาตรงนี้เลย คือว่า หนูไม่ได้ซื้อชุดมหาลัยมาค่ะ ไม่ได้ซื้อชุดมหาลัยมา แล้วดูนี่สิ แต่งตัวอะไร
เบาเลยที่ปั่น
เอ็งอายุเท่าไหร่เนี่ย อายุแค่8 แสนล้านปีแล้ว เอ็งจะใส่ชุดมัธยมทำเพื่อ เข้าไปนั่งเลย เฮ้ย เกือบจริงๆนะเราเนี่ย เกือบจะใส่ชุดมัธยม แต่เราอยู่มหาลัย โอ้ย ฉันจะบ้าเลยเนี่ย เฮ้ย ก็พอบอกว่าฉันไม่มหาลัย แล้วก็เอากระเป๋าวางไว้เนี่ยแหละ โอ้ย บ้านฉันก็อยู่ใกล้กว่า โอ้ย อ่านแค่สามสไลด์ก็บ้าแล้ว